ในคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับชะฮาดะห์ท่อนที่สองของคนที่เป็นมุสลิมกันครับ อัลฮัมดุลิลลาฮิวัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาฮ์วะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะมันวะลาฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ผมอาบีดีณ โยธาสมุทรครับ ครับก็อย่างที่ได้บอกให้ทราบนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยเนื้อหาของเราที่เรากำลังจะคุยกันก็คือ เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชะฮาดะห์ท่อนที่สองนะครับหรือ คำกล่าวยืนยันเพื่อเป็นพยานเกี่ยวกับข้อมูลสำคัญที่จะทำให้เราได้กลายมาเป็นมุสลิม นะครับซึ่งเราทราบว่ามีอยู่ทั้งหมดสองท่อนสองข้อมูลหลักๆข้อมูลแรกเนี่ยเป็นข้อมูลที่ถูกประมวลไว้ในประโยคนะครับที่ว่าอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ส่วนข้อมูลที่สองซึ่งถูกประมวลไว้ใน ประโยคกล่าวยืนยันท่อนที่สองซึ่งได้แก่ประโยคที่ว่าอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันรอซูลุลลอฮ์ ซึ่งจะเป็นประโยคที่เราจะ หยิบเอาเนื้อหาของประโยคนี้เข้ามาพูดคุยกันในคลิปคลิปนี้ครับ ก่อนอื่นเลยครับมาดูที่ความหมายของ ของเอ่อตัว คำยืนยันตัวนี้ก่อนว่ามีความหมายเป็นภาษาไทยว่ายังไงนะครับ เนื้อหาก่อนนะครับเอ่อถ้อยคำเป็นภาษาอาหรับสำหรับ ประโยคชะฮาดะห์ตัวนี้ได้แก่ถ้อยคำที่ว่าอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันรอซูลุลลอฮ์ซึ่งผมมั่นใจว่ามุสลิมทุกคนรับทราบและเคยได้ยินถ้อยคำนี้แล้วก็ท่องจำกันได้อยู่แล้วนะครับซึ่งความหมายของประโยคนี้นะครับมีความหมายเป็นภาษาไทยว่าขอเป็นพยานเพื่อยืนยันว่ามุฮัมมัดนะครับเป็นทูตของอัลลอฮ์รอซูลุลลอฮ์แปลว่าเป็นทูตของอัลลอฮ์นะครับดังนั้นประโยคนี้จึงเท่ากับเป็นประโยคที่แสดงออกถึง การที่ผู้พูดเนี่ย เข้ามาทำหน้าที่นะครับประกาศตนเข้ามาทำหน้าที่เป็นพยานเพื่อยืนยันว่ามุฮัมมัดนะครับคนที่ชื่อว่ามุฮัมมัดเนี่ย เป็นทูตของอัลลอฮ์นะครับซึ่งการเข้ามาทำหน้าที่เป็นพยานนะครับ จะ การที่คนคนหนึ่งจะเข้ามาทำหน้าที่เป็นพยานและการเป็นพยานของเขาจะเป็นการเป็นพยานที่ มีน้ำหนักมีคุณค่าและก็ส่ง ก่อให้เกิดประโยชน์จริงได้กับ กับตัวผู้ที่เป็นพยานเนี่ยนะครับก็จำเป็นที่จะต้อง มีเงื่อนไขและก็มีลักษณะ ต่างๆประมวลไว้ในตัวคนนั้นซะก่อนนะครับถึงจะทำให้การเข้ามาทำหน้าที่เป็นพยานของเขาคนนั้นเนี่ยเป็นประโยชน์แล้วก็มีน้ำหนักนะครับ แล้วก็มีค่าซึ่ง ลักษณะของคนที่การเป็นพยานของเขาจะมีค่าแล้วก็มีน้ำหนักจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่เราคุยกันไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ที่เกี่ยวข้องกับ การการเนื้อหาของชะฮาดะห์ในท่อนที่หนึ่งนะครับที่ว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์แต่ไม่เป็นไรถ้าหากว่าเราจะ นำลักษณะตัวนี้มากล่าวซ้ำอีกครั้งหนึ่งในการให้ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับ ชะฮาดะห์ในท่อนที่สองเพราะว่าทั้งสองเพราะว่าทั้ง สองท่อนของชะฮาดะห์เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการเข้ามาทำหน้าที่เป็นพยานทั้งสิ้นเลยนะครับ ดังนั้นผมจึงขออนุญาตพูด ข้อมูลนี้ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าคนที่การเป็นพยานของเขาเนี่ยจะมีค่ามีน้ำหนักเนี่ยจำเป็นจะต้องเป็นคนที่ มีความรู้จริงนะครับเกี่ยวกับเรื่องที่เขาเข้ามาทำหน้าที่เป็นพยานมีความมั่นใจ นะครับในเรื่องในในข้อมูลที่เขาเข้ามาให้การเป็นพยานกับมันนะครับแล้วก็มีเจตนาที่บริสุทธิ์ในการบริสุทธิ์ในการเข้ามาทำหน้าที่เป็นพยานของเขามีสัจจะแล้วก็มีความรับผิดชอบด้วยนะครับ นี่เป็นลักษณะนะครับที่จะทำให้การทำหน้าที่เป็นพยานของคนคนหนึ่งเนี่ยเป็นการทำหน้าที่ที่มีน้ำหนักมีคุณค่านะครับ ถัดจากนั้นเราจะขยับเข้ามาสู่ส่วนของเรื่องที่เป็นข้อเท็จจริงนะครับ ของประเด็นนี้หมายถึงข้อเท็จจริง ที่ ประโยคการกล่าวยอมรับว่าตัวเองขอเข้ามาทำหน้าที่เป็นพยานเกี่ยวกับเรื่องเรื่องนั้นเนี่ยหมายถึงเรื่องที่ถูกกล่าวไว้ในประโยคที่ว่าอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดันรอซูลุลลอฮ์ได้บอกเอาไว้เนี่ยมันมีข้อเท็จจริง เกี่ยวกับมันอย่างไรบ้างและมีอะไรบ้างนะครับเพราะว่าอย่างที่ทราบกันว่า มุสลิมหลายๆคนก็กล่าวปฏิญาณออกมานะครับแต่ก็ยังไม่ทราบว่าข้อเท็จจริงที่ถูกประมวลไว้ในคำกล่าวของเขาคำประกาศยอมรับของเขาว่าเขาเข้ามาเป็นพยานเกี่ยวกับเรื่องนั้นเนี่ยเรื่องเรื่องนี้ที่เขาบอกว่าเขามาเข้ามาเป็นพยานเกี่ยวกับมันเนี่ยนะครับมันมีข้อเท็จจริงอะไรอย่างไรบ้างก็เดี๋ยวเราจะมา ขยายความกันนะครับ สำหรับข้อข้อเท็จจริงของเรื่องที่เราเข้ามาเป็นพยานผ่านถ้อยคำที่ว่าอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดันรอซูลุลลอฮ์ตรงนี้นะครับได้แก่การที่เราเนี่ยยืนยันว่าท่านมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็น คนนะครับที่ทำหน้าที่รับข้อมูลจากพระเจ้ามาบอกต่อแก่ผู้คนจริงๆนะครับซึ่งคนที่ทำหน้าที่รับข้อมูลจากพระเจ้ามาบอกต่อแก่ผู้คนเนี่ยเรียกแก่ผู้คนเนี่ยนะครับเรียกสั้นๆได้ว่าทูตนั่นเองคือท่านนบีมุฮัมมัดคือท่านมุฮัมมัดเป็นทูตของอัลลอฮ์ซึ่งคำว่าทูตหมายถึงผู้ที่ รับข้อมูลจากพระเจ้านะครับรับข้อมูลจากอัลลอฮ์มาบอกต่อให้กับ บุคคลที่พระเจ้าสั่งให้นำข้อมูลนั้นไปบอกซึ่งได้แก่ ผู้คนหรือได้แก่มนุษย์ได้ยินทั้งหมดนั่นเองนะครับ ถัดมาครับเรื่องที่เราจะคุยกันที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาของ เอ่อ เรื่องที่เราไป ประกาศเข้ามาเป็นพยานยืนยันเกี่ยวกับมันผ่านประโยคที่ว่าอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดันรอซูลุลลอฮ์นั้นได้แก่ประเด็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ คำสั่งหรือกรอบปฏิบัติหรือกรอบ บังคับใช้ที่ ตัวเนื้อหาของเรื่องเรื่องนี้หมายถึงเรื่องที่บอกว่า ท่านมุฮัมมัดเนี่ยเป็นทูตของเราจริงๆเนี่ยนะครับได้เข้ามาตีกรอบหรือเข้ามาสั่งกับเราเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เมื่อเรายืนยันเป็นพยานยืนยันแล้วว่าท่านมุฮัมมัดเป็นทูตของอัลเลาะห์ตะอาลาจริงๆเป็นทูตของพระเจ้าจริงๆนะครับ การยืนยันตรงนี้ ส่งผลทำให้เราจำเป็นที่จะต้อง เอ่อให้เกียรติต่อท่านแล้วก็รักษาสถานะ ของท่านที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงจัดไว้ให้กับท่านนะครับ ก็นี่เป็นหน้าที่หรือเป็นเรื่องที่ประเด็นประเด็นนี้เนี่ยสั่งกับเรานะครับคือสั่งให้เราต้องให้เกียรติต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เกียรติต่อท่านมุฮัมมัดนะครับตามสถานะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้จัดไว้ให้ท่านได้อยู่ในสถานะนั้น แล้วการให้เกียรติแก่ท่านนบีหรือแก่ท่านมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตามสถานะที่ท่านเป็นตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้จัดเอาไว้เนี่ยมัน จะออกมาในรูปลักษณ์แบบไหนคำตอบก็คือ ก็มันจะออกมาในรูปในรูปลักษณ์ที่ว่าเราจำเป็นที่จะต้องไม่ ไม่เข้าไปทำการสักการะหรือไปดูอาต่อท่านนะครับเพราะว่า เอ่อ เพราะว่าท่านเนี่ยไม่มีสิทธิ์ในเรื่องเรื่องนี้ครับเนื่องจากว่าการสักการะซึ่งหนึ่งในรูปลักษณ์ของการสักการะก็ได้แก่การดูอานั้นมันเป็นสิทธิเฉพาะของคนที่เป็นของผู้ที่เป็นพระเจ้าซึ่งท่านนบีมุฮัมมัดไม่ใช่พระเจ้าแต่เป็นทูตของพระเจ้าอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของพระเจ้าอีกทีหนึ่งดังนั้นท่านจึงไม่มีสิทธิ์ในเรื่องนี้ ด้วยเหตุนี้ใครก็แล้วแต่ที่หันไปสักการะต่อท่านมุฮัมมัดไปวิงวอนขอจากท่านมุฮัมมัดเนี่ยก็เท่ากับว่าเขาคนนั้นกำลังทำเรื่องที่มัน ฝ่าฝืนหรือว่าผิดไปจากคำปฏิญาณที่ตัวเองได้ปฏิญาณไว้ว่ามุฮัมมัดคือทูตของอัลลอฮ์เพราะมันเท่ากับว่าเขากำลังยกให้มุฮัมมัดไปเป็นอัลลอฮ์ไปเป็นพระเจ้าหรืออยู่ในสถานะเดียวกันกับพระเจ้าซึ่งนี่มันเป็นการเท่ากับเป็นการลบหลู่ท่านมุฮัมมัดในตัวแล้วก็เท่ากับเป็นการ ทำในสิ่งที่มัน เอ่อเป็นการค้านกับการปฏิญาณของตนหรือว่าการเข้ามาเป็นพยานยืนยันของตนเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ลักษณะที่สองที่สามารถแสดงออกได้ถึงการให้เกียรติต่อท่านมุฮัมมัดตามสถานะที่อัลเลาะห์ทรงจัดไว้ให้ท่านเป็นเนี่ยได้แก่การไม่นำลักษณะใดๆพระลักษณะใดๆทั้งสิ้นของพระเจ้า มามอบให้เป็นลักษณะของท่านมุฮัมมัดนะครับเพราะว่าพระเจ้าคือพระเจ้ามุฮัมมัดเป็น สิ่งถูกสร้างเป็นทาสของพระเจ้านะครับเป็นผู้ที่อยู่ภายใต้บังคับบัญชาอยู่ภายใต้อำนาจและโดยเดชานุภาพของพระเจ้าดังนั้นการที่ใครก็แล้วแต่ไปจัดไปดึงเอาลักษณะของพระเจ้ามาไว้ให้ท่านมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือ สิ่งถูกสร้างสิ่งใดก็แล้วแต่เนี่ยนั่นเท่ากับว่าเป็นการ ลบหลู่พระเจ้า และก็ลบหลู่สิ่งถูกสร้างอันนั้นด้วยนะครับหมิ่นเกียรติเพราะในความเป็นจริงแล้วเกียรติของสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยนะครับ มันจะเป็นเรื่องที่เป็นจริงแล้วก็มีคุณค่าก็ต่อเมื่อมันตรงกับข้อเท็จจริงของสิ่งนั้นดังนั้นการที่เรา เข้าไปยกสถานะหรือให้ลักษณะกับ สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกินจริง ในความเกินจริงจากสิ่งที่มันเป็น มันก็เท่ากับว่าในความเป็นจริงแล้วเรากำลังดูถูกสิ่งสิ่งนั้นแล้วก็ลบหลู่สิ่งสิ่งนั้นซึ่งในซึ่งตรงนี้เนี่ยใครก็แล้วแต่ที่เอาลักษณะของพระเจ้าไปมอบให้กับ สิ่งถูกสร้าง นั่นเท่ากับว่าเขากำลัง โดยเฉพาะในในกรณีนี้นะครับคือใครก็แล้วแต่ที่เอาลักษณะของพระเจ้าไปมอบให้กับ ผู้ที่เป็นทูตของพระเจ้าท่านนี้หรือว่าท่านอื่นๆนะครับก็เท่ากับว่าเขากำลังทำเรื่องที่มันคัดค้านกันกับ การเข้าออกการออกมาทำหน้าที่ปฏิญาณแล้วก็ยืนยันเป็นพยานยืนยันว่า ท่านมุฮัมมัดเนี่ยเป็นทูตของพระเจ้านะครับเพราะว่า มันมันค้านกันอย่างสิ้นเชิงเพราะว่าการที่เขานำลักษณะของพระเจ้าไปให้กับผู้ที่เป็นทูตของพระเจ้าก็เท่ากับว่าเขากำลังจะยกให้ผู้ที่เป็นทูตของพระเจ้าเป็นพระเจ้าแทนแบบนี้นะครับหรือว่าอยู่ในสถานะเดียวกันกับพระเจ้าซึ่งมันเป็นเรื่องที่ที่ค้านกันกับคำปฏิญาณนี้และก็ยังค้านกันกับคำปฏิญาณก่อนหน้านี้ซึ่งเป็นข้อมูลที่ทูตทุกท่านถูกพระเจ้าสั่งมาให้บอกนั่นก็คือข้อมูลที่ว่าไม่มีใครทั้งสิ้นเป็นผู้ที่ถูกสักการะโดยชอบนอกจากพระเจ้าเท่านั้นนะครับ โอเค ต่อมาครับ ลักษณะต่อมาที่จะเป็นลักษณะที่บ่งบอกถึงการที่เราเนี่ยให้เกียรติ แก่ท่านมุฮัมมัดนะครับศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตามสถานะที่อัลลอฮ์ได้จัดไว้ให้ท่านเป็นนั่นก็ได้แก่การที่ เราเนี่ยจะต้องไม่เข้าไปขอดุอานะครับหรือว่าเข้าไป ขอให้ ท่านมุฮัมมัดขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้เราในกรณีที่เราเนี่ยกับท่าน อยู่คนละโลกกันแล้วหรือว่าอยู่ใน คนละมิติอยู่คนละที่ที่มันไม่สามารถติดต่อกันได้ตามช่องทางปกติแล้วนะครับเพราะว่าลักษณะการขอหรือฝากขอแบบนี้ในในในรูปลักษณ์แบบนี้เนี่ยมัน นับได้ว่ามันเป็นการขอดุอานะครับและมันเท่ากับเป็นการสักการะนะครับซึ่งฮุกกลมของมันก็คือมันเป็นชิริกใหญ่จริงๆแล้วผมยกข้อนี้ข้อมูลข้อมูลตัวนี้ขึ้นมากล่าวทั้งๆที่ในความเป็นจริงแล้วมันเป็นข้อมูลที่อยู่ในขอบข่ายเดียวกันกับลักษณะหรือเรื่องที่ ที่ เราก่อนเราพูดกันถึงไว้ในข้อแรกก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเรื่องเพราะว่าเรื่องเรื่องนี้หรือว่าพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นกับสังคมมุสลิมส่วนใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องที่อันตรายแล้วก็ ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยมันจริงๆแล้วมันเป็นมันเป็นเรื่องที่ค้านกันกับการการเข้ามาทำหน้าที่เป็นพยานในการยืนยันทั้งสองท่อนเลยนะครับก็ จะที่หยิบหยิบยกมาพูดเป็นเอกเทศเพื่อให้ ให้เน้นแล้วก็ ให้ให้ความสำคัญกับมันส่วนรายละเอียดและการอธิบายเนี่ยในคลิปนี้คงยังไม่พูดถึงนะครับแต่พูดให้ทราบถึงฮุกกลมของมันก่อนว่าการที่เราไปขอจากผู้อื่นหรือไปขอจากผู้อื่นที่ไม่ใช่อัลลอฮ์ให้ไปขอต่ออัลลอฮ์ให้เราอีกทีนึงทั้งๆที่ผู้อื่นผู้นั้นเนี่ย เป็นผู้ที่อยู่คนละมิติกับเราแล้วอยู่คนละโลกกับเราหรือว่าเป็นคนที่อยู่คนละที่กับเราที่เราไม่สามารถสื่อสารหรือว่าติดต่อกับเขาได้ตามช่องทางปกตินั่นนะครับพฤติกรรมนี้เป็นชิริกใหญ่เป็นเรื่องที่ค้านกันอย่างจังกับการกับคำปฏิญาณที่ว่าไม่มีใครทั้งได้ทั้งสิ้นเป็นผู้ที่ถูกสักการะโดยชอบนอกจากอัลลอฮ์และถ้าหากว่าผู้ที่ถูกขอผู้นั้นเป็นนบีนะครับหรือเป็นผู้ที่เป็นทูตของอัลลอฮ์ตะอาลาพฤติกรรมนี้ก็ยังเป็นพฤติกรรมที่ค้านกับคำปฏิญาณหรือคำ การออกมา คำ ประกาศออกมาทำหน้าที่เป็นพยานยืนยันเกี่ยวกับท่อนที่สองที่ว่า มุฮัมมัดเป็นรอซูลหรือเป็นทูตของอัลลอฮ์อีกด้วยนะครับ ลักษณะต่อมาครับในการให้เกียรติ แก่ท่านมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตามสถานะที่อัลลอฮ์ได้จัดไว้ให้ท่านเป็น นั้นได้แก่การที่เราเนี่ยจะต้อง เชื่อฟังนะครับในทุกๆข้อมูลเชื่อ เชื่อในทุกๆข้อมูลนะครับที่ท่านนำมาบอกนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับอัลลอฮ์ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับ บรรดามาลาอิกะฮ์บรรดาคัมภีร์บรรดานบีหรือข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับตัวของท่านนบีมูฮัมมัดเองอย่างเช่นการที่ท่านบอกว่าท่าน ท่านให้ท่านได้รับข้อมูลมาจากอัลลอฮ์ให้มาบอกว่าท่านเนี่ยเป็นรอซูลท่านท่านสุดท้ายเป็นผู้ที่เป็นทำหน้าที่เป็นทูตของอัลลอฮ์ท่านสุดท้ายไม่มีใครที่จะมาทำหน้าที่นี้หลังจากท่านอีกแล้วและคัมภีร์ที่ท่านได้รับก็เป็นคัมภีร์เล่มสุดท้ายและท่านเนี่ยถูกส่งมาหามนุษย์ทุกคนทุกหมู่เหล่านะครับในทุกช่วงเวลาที่ทันท่านจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์อันนี้เป็นข้อมูลที่ถ้าหากว่าเราปฏิญาณว่าท่านเป็นทูตของอัลลอฮ์เราจำเป็นที่จะต้องเชื่อในสิ่งที่ท่านนำมาบอกทุกอย่างเพราะว่าท่านไม่ได้คิดเองแต่ท่านรับมาตามหน้าที่คือรับข้อมูลมาจากพระเจ้า ให้มาบอกกับพวกเราดังนั้นเมื่อเรายืนยันว่าท่านเป็นทูตและทำหน้าที่ตรงนี้อย่างซื่อสัตย์หน้าที่ของเราก็ต้องเชื่อในทุกๆอย่างที่ท่านนำมาบอกด้วยนั่นเองนะครับ ต่อมาครับลักษณะต่อมาในการหรือว่ารูปลักษณ์วิธีการต่อมาในการที่ที่แสดงถึงการที่เราเนี่ยให้เกียรติต่อท่านมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตามสถานะที่ อัลลอฮ์จัดไว้ให้ท่านเป็นก็คือการที่เราจะต้องเชื่อฟังแล้วก็ทำตามในสิ่งที่ท่านสั่งนะครับคำว่าสั่งตัวนี้ไม่ว่าจะหมายถึงการสั่งใช้หรือว่าสั่งห้ามนะครับ ซึ่งการทำตามตรงนี้จำเป็นจะต้องเป็นไปตามรูปแบบแล้วก็ รายละเอียดที่ท่านได้ให้ไว้ไม่ใช่คิดขึ้นเองเพราะใครก็แล้วแต่ที่บอกว่าอ้างว่าทำดำเนินศาสนาทำตามเรื่องศาสนา ด้วยวิธีการที่เขาคิดขึ้นมาเองหรือด้วยรายละเอียดที่เขาคิดขึ้นมาเองนั้นเท่ากับว่าเขากำลังกล่าวหาผู้ที่เป็นทูตของเราว่าปิดบังข้อมูลหรือกล่าวหาผู้ที่เป็นทูตของอัลลอฮ์ว่า แจกแจงข้อมูลไม่ละเอียดหรือไม่รู้ว่าเรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อัลลอฮ์หรือหรือว่ามีความบกพร่องในการรับข้อมูลมาจากอัลลอฮ์คือไม่รู้ว่าเรื่องนี้อัลลอฮ์ชอบแล้วสั่งแต่ว่า แต่ว่าไม่ยอมนำมาบอกนั่นแปลว่าคุณไม่รู้นะสิซึ่ง พฤติกรรมการต่อเติมศาสนาเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องที่มันเสียมารยาทขั้นรุนแรงกับผู้ที่เป็นทูตของอัลลอฮ์แล้วก็อย่างเป็นจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่มัน ไม่สามารถเรียกได้ว่าเป็นผู้ที่เป็นเป็นเป็นเรื่องที่สอดคล้องกันกับการปฏิญาณนะครับหรือว่าการออกมาทำหน้าที่เป็นพยานว่า มุฮัมมัดเป็นทูตของอัลลอฮ์นะครับ ประเด็นต่อมาครับประเด็นที่เกี่ยวข้องกับหลักฐานที่ยืนยันว่าท่านเป็นทูตของพระเจ้าจริงๆประเด็นนี้ผมขอยกไว้ในยกละไว้ก่อนที่จะกล่าวถึงเดี๋ยวไว้ค่อยคุยกันในคลิปหน้าเนื่องจากว่ามันมีรายละเอียดจุดประสงค์ของของผมในการทำคลิปต้องการจะให้ เอ่อเวลาที่เราใช้คุยกันในคลิปแต่ละคลิปเนี่ย สั้นนะครับเพื่อที่เราจะได้สามารถจดจำข้อมูลที่เราคุยกันได้โอเคประเด็นสุดท้ายก็คือ สิ่งที่ขยับมาสู่ประเด็นสุดท้ายเลยนะครับประเด็นสุดท้ายก็คือสิ่งที่ขัดกันกับประเด็นนี้หมายถึงสิ่งที่มันขัดกันกับการเข้ามาการที่เราเนี่ยประกาศเข้ามาทำหน้าที่เป็นพยานยืนยันว่ามุฮัมมัดเป็นทูตของอัลลอฮ์จริงๆนะครับก็คือ เอ่อได้แก่ การที่เรา ยกท่านให้อยู่สูงกว่าระดับที่ท่านเป็น อือฮึ หรือดึงท่านลงมาจากสถานะของท่านที่อัลลอฮ์ได้ทรงจัดไว้ให้ท่านซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็น จุดยืนกว้างๆที่มันค้านหรือมันตรงข้ามกันกับเรื่องที่ชะฮาดะห์ท่อนนี้สั่งเราใช่ไหมครับซึ่งภายใต้จุดยืนกว้างกว้างๆที่มันค้านกันกับเนื้อหาหรือว่าเรื่องที่ชะฮาดะห์ท่อนนี้สั่งกับเราเนี่ยมันมีรายละเอียดเยอะเอ่อรายละเอียดรายละเอียดของมันก็คือได้แก่การฝ่าฝืนในทุกระดับเนี่ยนะครับอย่างเช่น บางครั้ง อาจจะถึงขั้นเป็นชิริกที่ทำให้ตกศาสนาหรือเป็นกูฟรที่ทำให้ตกศาสนาหรือบางเรื่องอาจจะอยู่ในระดับที่ เบากว่านั้นลงมานะครับ การยกท่านให้อยู่สูงกว่าระดับของท่านที่ท่านเป็นก็ได้ตัวอย่างเช่นการจัดท่านให้ไปอยู่ในสถานะของอัลลอฮ์หรือมอบสิ่งที่เป็นสิทธิเฉพาะของอัลลอฮ์ให้กับท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นลักษณะต่างๆของพระองค์หรือว่าสิทธิที่พระองค์กำหนดว่าจะต้องทำกับพระองค์เท่านั้นแต่เรากลับ เบี่ยงเบนสิทธิเหล่านี้ไปทำกับท่านหรือแบ่งมาทำให้ท่านอย่างเช่นไปขอดุอาต่อท่านไปสักการะท่าน ไป สรรเสริญท่านเกินกว่าที่ท่านควรจะได้รับคำสรรเสริญเหล่านั้นอะไรแบบนี้ครับ สรรเสริญท่านด้วยการมอบลักษณะของอัลลอฮ์ ว่าให้มันเป็นลักษณะของท่านอะไรแบบนี้อันนี้มันเป็นการเลยเถิดนะครับในการให้เกียรติต่อท่านซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่มันคัดค้านกันกับ การเข้ามาทำหน้าที่หรือเรื่องที่เราเข้ามาทำหน้าที่ยืนยันเป็นพยานให้กับมันนั่นก็คือการบอกว่าท่านเป็นทูตเป็นทูตของอัลลอฮ์นะครับเพราะเมื่อไหร่ที่ก็แล้วแต่ที่เรายกให้ท่านไปเหนือกว่าลักษณะนี้นั่นก็เท่ากับว่าเรากำลังยกท่านให้ไม่เป็นอัลลอฮ์ซะแล้วนะครับหรือยกท่านให้อยู่ในสถานะที่ ทัดเทียมหรือว่าเข้าไปเป็นหุ้นส่วนกับพระเจ้าเสียแล้วซึ่งนั่นค้านกันอย่างจังกับชะฮาดะห์ทั้งสองท่อนนะครับ โอเค หรืออาจจะอยู่ในรูปการสิ่งที่มันขัดกันกับประเด็นนี้อาจจะอยู่ในรูปของการปฏิเสธอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านนำมาบอกทั้งหมดนะครับ ก็ปฏิเสธตัวนี้อาจจะเป็นปฏิเสธที่ทำให้ตกศาสนาหรือการจะเป็นอาหรืออาจจะอยู่ในรูปลักษณ์ของเรื่องที่สามารถกล่าวได้ว่ามันอยู่ในขอบข่ายของการปฏิเสธแต่ยังไม่ ตกศาสนารายละเอียดตัวนี้เอ่อเราได้คุยกันไปบ้างแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องที่มันค้านกับชะฮาดะห์ที่ว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ดังนั้นในคลิปนี้ผมจะไม่ลงรายละเอียดมากเช่นเดียวกันการต่อเติมศาสนาก็เป็นเรื่องที่มันค้าน กันกับ การกับชะฮาดะห์ในท่อนนี้ซึ่งแน่นอนครับชัดเจนในการในความค้านกันของการต่อเติมศาสนากับการปฏิญาณว่ามุฮัมมัดเป็นทูตของอัลลอฮ์เพราะใครก็แล้วแต่ที่ต่อเติมศาสนานะครับ ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนะครับโดยรูปการแล้วเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการบอกว่า เขาไม่ได้เชื่อจริงๆว่า มุฮัมมัดเป็นทูตของอัลลอฮ์แต่เขากลับมองว่าตัวเขาเองหรือว่าโต๊ะครูของเขาเนี่ยแหละคือทูตของอัลลอฮ์ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นจุดยืนที่ค้านกันอย่าง เอ่ออย่างรุนแรงนะครับกับ กับการเข้ามาทำหน้าที่เป็นพยานของเขาคนนั้นต่อเรื่องเรื่องนี้ซึ่งได้แก่การเป็นพยานว่ามุฮัมมัดคือทูตคือทูตของอัลลอฮ์นั่นเองแล้วก็เรื่องที่ขัดกันกับประเด็นนี้นะครับ เรื่องสุดท้ายที่ผมยกมากล่าวแล้วก็มาเขียนให้เราได้เห็นกันก็คือเรื่องของการฝ่าฝืนนะครับซึ่งคำว่าฝ่าฝืนจริงๆแล้วมันก็กว้างนะครับก็อย่างไรก็แล้วแต่ การฝ่าฝืนคำสั่งของท่านรอซูล ก็เท่ากับเป็นการไม่ให้เกียรติท่านรอซูลเมื่อไม่ให้เกียรติท่านรอซูลก็เท่ากับว่าเขาคนนั้น ผู้ที่ฝ่าฝืนผู้นั้นเนี่ยกำลังทำเรื่องที่มันขัดกันกับ การ เข้ามาทำหน้าที่เป็นพยานว่าท่านมุฮัมมัดเป็นทูตของอัลลอฮ์นะครับแต่ว่ามันจะเป็นการฝ่าฝืนอย่างจังหรือไม่เนี่ยเป็นอีกกรณีหนึ่งผมแค่ต้องการจะพูดให้เห็นถึงภาพรวมของเรื่องที่มันขัดกันกับประเด็นที่ว่าเราขอเข้ามาเป็นทำหน้าที่เป็นพยานยืนยันว่ามุฮัมมัดเป็นทูตของอัลลอฮ์นะครับศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับคลิปนี้คงเท่านี้ครับ ก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับพวกเราและพวกท่าน ตัวผมเองแล้วก็พวกพวกเราทุกคนนะครับแล้วก็ขออัลลอฮฺตะอาลาช่วยเหลือให้เราเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ด้วยครับศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิ